ขอเชิญรับชมหลวงปู่สวงอวตารตอนที่3
เอาแล้วครับ เข้าตำราเดิมแล้วครับพี่หนูตำราเดิมแล้วนอนหนุนรองเท้าแล้ว นี่ครับหลวงปู่สวงเข้า ทรงมาแล้วก็ เอารองเท้าอาจารย์สารโรจน์มาข้างหนึ่งมานอนหนุนนะฮะ
เอาเอ้ย
มาทางนี้ก็ <laughs> มาทางนี้ก็ยังขุดต่อไป <laughs> เพราะยังไม่ได้สั่งหยุด
ถูกต้อง
<laughs> อันนี้เซียนวิเคราะห์เซียนวิเคราะห์ต่อไป ตายขุดตายแน่
ก็ดีเว้ยอ่ะ
โดน กี่นาทีแล้วพี่มาดูเวลาด้วย หนุนมา5 นาทีแล้วหลวงปู่ลุกขึ้นเลยนะฮะ
ไม่รอดพี่หนูไม่รอด บอกแต่คุยรีบมาปลามาต้ม
โทรสิ
ได้แล้วปลาน่ะ
แล้วใครคนสั่งมาให้มา ใครเป็นคนบอกมาให้มา
ไม่ใช่ ได้ปลาแล้วรีบมาพกมาเลยบอก
<laughs> ตอนนี้อาจารย์สาโรจน์หาตัวช่วยแล้วครับ <laughs> หา ตอนนี้อาจารย์สาโรจน์บอกให้พี่หนูโทรหาตาเต็งไม่ยอมโต๊ดนะ ก็ดูจะได้มาไหมก็ดูนะฮะ
ไม่ได้ครั้งนี้ไม่รู้จะได้ครั้งไหน
เมื่อ ครู่ผมได้กราบ หลวงปู่สวงเพื่อขออภัย นะฮะ ขอขมาลาโทษ ได้ขอขมาต่อท่านได้ขอว่ากราบขอขมาต่อหลวงปู่สวงนะฮะ ที่ได้ ทำการถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอท่าน นะครับ เพราะว่าผมถ่ายแล้วปวดแขนมา2 เดือนแล้วครับ นะตั้งแต่ถ่ายเมื่อแต่วันที่25มาก็ปวดแขนตลอด นะฮะ ตอนนี้ก็ได้ขอขมาท่านนะฮะ ไม่เคยมีใช้ใครมีแต่ใช้คนอื่นแต่วันนี้โดน
โอ้แต่ก่อนมือบวมเลยน้องน้ำใสนี่มือบวมเลย
ให้คุณคนเดียวด้วย
โอ้ย ดิ้นก็แข็งสมัยก่อนอ่ะ
เหรอ
ให้แต่ใช้คุดแต่ใช้ไม่คุดเจอเราเลย
อ๋อนี่มือขุด
ต้องให้เจ้าของบ้านเขาเลี้ยวก็ปูว่าถึง
นี่รถไถรถ
เดินแล้ว หลวงปู่เดิน
ให้ขุดสองหลุมเลยฮะ นี่กำลังเริ่มหลุมแรกผ่านไป อ๋อเวลาขุดแค่นี้เหรอไม่ได้ขุดลึกไหม
นี่แหละพูดเป็นพิธี
ไม่รู้เขาจะรู้เขาสูตรเขาเขาจะรู้ของเขา เขาเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนเขารู้
เสียมนี้กว่าจะได้ใช้ใช้เวลา20 กว่าปีแล้ว
เหรอเสียมนี่รอวันนี้
ปูทำไหมสมัยก่อน
ครับสมัยนั้นน่ะ
ตัว
หลวงปู่สวงได้อวตารกลับมา
ครับ
แล้วก็สั่งขุดเลย
ครับนี่เด็กปีแล้ว ตั้งแต่หลวงปู่สวงตายมาไม่เคยขุดเลย
ไม่เคยขุดเลยไม่เคยจับเสียมเลย
ไม่เลย
มีแต่แกบอกคนอื่น
ก็ในกระเป๋าเป็นเก็บใบมันเคยใช้เลยไง
วันนี้ นี่ครับวันนี้
ให้เป็นหมื่นไม่ขายนะนี่
ยังไงนะ
เพราะถ้าขุดแล้วเลขออกเสียมนี้
นี่เสียมนี้ให้10,000ไม่ขายนะฮะเสียมนี้
แต่ถ้าหลวงปู่ให้ขุดเลขออก
นี่ฮะ
อาจารย์สนอง
อาจารย์สาโรจน์ว่าไม่ได้ยกเสียมไปถวายเลย
ไม่รู้
ถวายเสียมจะให้ขุดเลย นะตอนนี้อดครวญ ตาเต็งมันจะมีบุญได้มานะฮะไม่วันนี้คอยดูฮะ โทรไปรอบครั้งที่หนึ่งแล้วยังไม่ติดยังไม่ได้รับ นี่
คุณอาหารผมนะ คุณเอาไว้
ตอนนี้ ตาสิทธิ์ไม่มาพี่หนูเลยต้องเป็นฝ่ายตัวแทน
ใช้หนี้แทนหลวงปู่ไปแล้ว2,100บอกสิ ถึงหลวงปู่เผาเมื่อวานเลยนะ
เอาให้เลย
อ้าวให้แล้ว
เหรอ อ๋อ พี่หนูได้ใช้หนี้แทนหลวงปู่ไปแล้วครับ
บอกหลวงปู่ด้วยบอกหลวงปู่ด้วย
ที่หลวงปู่เผาเมื่อวาน
บอกหลวงปู่ด้วย
เอาเนี่ยบางนูบานซองลุยออยเนี่ยลูเอาเปลืองแต่ลูเอายัวอ้อยมซัลปีเปิ้ลมารวย <laughs> ยิ้มยิ้ม
ใช้หนี้แทนหลวงปู่ไปแล้ว
นี่
ขอเบิกยึด แสนสองแสนงวดเนี่ยวันที่14วันที่17นี่ปู่ไอ้หลวงเอาเอ้ย
บานซองลุยออยเอาเฮ้ยก็ซอมเบอร์ลุยวิ่ง ไงดับปิลนี่ นะฮะ ยังนะฮะยังยิ้มอยู่นะฮะ นี่กราบนะฮะ
ไม่มีเงินจะเติมมันตามหาหลวงปู่เลยนะ แล้วถามหลวงปู่ เผาไปให้ใครเมื่อวานนี่
เนี่ยเราเอาลุยลุยต่อยนากี เอาลุยลุยนะ อ๋
ให้เทวดาอ๋อ
อเผาเงินให้สวงสวรรค์นะทางสวรรค์ เพื่อท่านจะได้เบิกเงินจากสวรรค์มาให้ลูกศิษย์ <laughs> จับปากกาแล้วยิ้มยัง รอดูคนขุดหลุม ปากกายังไม่จรดนะฮะถ้าทางนู้นขุดหลุมไม่เสร็จ
มองเลย
อาจารย์สาโรจน์บอกว่าเสร็จแล้วเหนื่อยแล้ว <laughs> ไม่เคยจับเสียมนี่นะฮะบอกว่าไม่น่าไปถวายเสียมนี่เลย <laughs> ถวายเสียมแล้วได้ขุด มาเดินมานี้นะ นี่ฮะอาจารย์สาโรจน์ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันนี้นะฮะ ในช่วงนี้ได้ถวายเสียมคืนแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อย <laughs> เอาคืนไปเถอะ <laughs> ถวายเสียมคืนแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อย <laughs> หนีนะครับเริ่มถอยกระหลุดแล้ว
หารองเท้าเลยรองเท้าอยู่
รองเท้าเอานั่น เอารองเท้าอาจารย์สาโรจน์นะฮะ ข้างหนึ่งนะเหลือข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอยู่นี่ฮะหลวงปู่เอามาหนุนนอนเมื่อกี้นะครับ
หลวงปู่ให้ขุดหลุมสองหลุม
ให้ขุดหลุมสองหลุม ความหมายอะไรไม่รู้
ไม่รู้ถ้ารู้ก็รวยแล้ว
เอารู้แล้ว นั่นนี่โยนปากกาโยนสมุด กระดาษให้แล้ว ไปดูฮะ
เสร็จแล้วเราเด้อ
ไปดูฮะจะพูดไหมใครดู นี่ฮะ
การเข้าประทับร่างของหลวงปู่สวงครั้งนี้รวมทั้งหมด 3 ชั่วโมงครึ่ง
กระดาษ ปากกาให้ อาจารย์สาโรจน์เขียนถวาย เขาดูว่าถูกไหมครับ
ที่หลวงปู่ให้อาจารย์สาโรจน์เขียนเพราะต้องการทดสอบอาจารย์สาโรจน์ว่าอ่านปริศนานั้นถูกหรือใกล้เคียงไหม
ถวายเขียนส่งเสร็จแล้วเขียนการบ้านส่งเสร็จแล้วก็กราบไหว้ลาอาจารย์แล้วครับ
ท่านไม่เขียนให้นักเรียนเขียนเฉยเลย
นักเรียนส่งการบ้านอาจารย์เสร็จหนีแล้ว ตีนั่นครับหลบไปนู่นแล้วอยู่ท้ายห้องแล้ว
ครับนี่คือสไตล์
มีสิทธิ์คนโปรดนั่งใกล้ชิดอยู่
ของหลวงปู่สวงของแท้เข้าประทับทรง และนี่คือการเข้าประทับทรงร่างแบบ 100%
ไม่มองแล้วหลวงพ่อเขียนแล้ว
ท่านจะไม่พูดไม่จา
ลงรถมาก็เอามาสอง หลวงตาก็ให้ขุดสองหลุม
การประทับร่างแบบนี้เจ้าของร่างจะไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ เท่ากับว่านี่คือหลวงปู่สวงองค์จริงมาด้วยตนเอง หลวงปู่สวงท่านหยอกเล่นกับพี่หนู
ไม่มองแล้วปู่ หนีแล้วเลยแหละ
ชี้ให้มอง
ไม่มองเอ๊ะ
ชี้ให้มอง
ฮะ
ชี้ให้มอง
ครับตัวเลขที่อาจารย์สาโรจน์เขียน
ท่านชี้ให้มองในกระดาษไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มองสบตาหลวงปู่หลวงปู่ไม่มองไง
เฮ้ย
ก็เห็นท่านชี้เมื่อกี้แวบหนึ่ง
แล้ว
ชี้กระดาษอะ
ไม่รู้ผมไม่ได้มองหลวงปู่หลวงปู่เห็นมองเห็นหน้าแล้วเบิร์หน้าหนีเลย
อ๋อเอามือชี้ตามองพี่หนูแต่มือชี้กระดาษ
หลวงปู่จะเขียนตอนเผลอขนาดนี้
เขียนไม่เป็นเลยหลวงปู่เขียนด้วยตัวไหน ว้าว
เรื่องหวยเรื่องตัวเลขเนี่ยหลวงปู่รู้ทุกอย่างแล้วท่านสามารถรู้ล่วงหน้าเป็น10-20 ปี ปัญหาจึงอยู่ที่ว่าเลขไหนจะออกงวดไหนเมื่อไหร่
หรือว่าตัวเลขที่อาจารย์สาโรจน์เขียนนี่ไม่รู้ยังไงนะฮะ เพราะว่าอาจารย์ยังไม่กล้าถูก ก็เลยยังไม่เป็นเอกฉันท์ นะฮะ
หลวงปู่สวงท่านเข้ามาแต่ละครั้งท่านจะให้เลขหลายๆงวด
ไหนโทรหาแต่เต็งยัง
ไม่รับสายเสียงไม่รับสาย
ตอนนี้พระอาจารย์หยิบกระดาษแล้ว หยิบกระดาษแล้วกำลังจะลุกไปนะฮะ เดินข้ามเสียมไปหาอาจารย์สาโรจน์แล้ว เขียนกันบ้านยังไงตอนนี้นะฮะ
ถูกหรือผิด
ดูนักเรียน นักเรียนตอนนี้
ตีมา สมรักแล้ว สมรัก
หางเทียนหางธูป หางแม่ไม้อากูอากู นะฮะ ที่อาจารย์สาโรจน์สวดเมื่อกี้ นะครับ
ที่ได้แล้ว
อ๋อขอบรีเดี๋ยว
การเข้าประทับทรงของหลวงปู่สวงแต่ละครั้ง
วันนี้คือสรถถูกแน่นอน
โอ้
คนที่ตามมาด้วยต้องระวังนะครับ
ส่งไปส่งไปส่งไป
เหมือนท่านจะกำหนดไว้ล่วงหน้าว่าวันไหนเวลาใดแล้วมีใครอยู่บ้างแล้วก็ที่ไหน
พอสูบบุหรี่แล้วก็ได้สูบบุหรี่แล้วก็แบบนี้นะ
คนที่มีโอกาสควรจะได้มากลับมาไม่ได้
เดินเอามาเสียบที่ต้นมะพร้าว กระดาษนี้เสียบที่ต้นมะพร้าว
เวลาเผลอเวลาเผลอ
อ๋อ แล้วปากกาอยู่ไม่เอาไว้ที่เดียวกัน <coughs> เดินไปที่มะพร้าวนะฮะ เดินไปจ้องมะพร้าว
เราปรักเรา
อาจารย์สาโรจน์ถวายเงิน200นะฮะ นิมนต์นิมนต์
เราตุก
หลวงพ่อเก็บไว้ครับ นิมนต์หลวงพ่อ ไม่เอานะไม่เอาจ้องมองนะ
ของเท่
น้อยไปหรือเปล่า
เมื่อวานไปเผาของจัน
<laughs> เมื่อวานเผา 2,100
2,000 กว่าบาท
วันนี้จะเผา200น้อยไปไหม <laughs> เนี่ยครูสารสเมียนมันเมียนพระเมียนปะแน่ โน่นี่จับมะพร้าว จับมะพร้าวนะฮะ ให้มะพร้าวหนึ่งลูกเอาไปไว้ไหน
มันปรักเรามันปรัก
พระ ถวายเงินต่อ
ถวาย
ถวายส่งให้พี่หนูถวายต่อ
โอ้รู้เอานิมนต์
รับ <laughs> ให้อาจารย์สารสไปมะพร้าวหนึ่งลูก
ไปปลูก
ไม่ใช่มันกระดิบอ๋อไปปลูกหลุมที่ขุดไว้
นี่แหละ
มันจะเกิดไหมเนี่ย
ใส่น้ำไว้แล้วก็เกิด
นี่ ไปใส่หลุมที่ขุดไว้เมื่อกี้นะฮะ
ขุดสองหลุมจะใส่หนึ่งลูก
ขุดสองหลุมใส่หนึ่งลูกนะครับ
ถวาย200ไม่รับแล้วต้องพี่หนูถวาย
ตามสไตล์เดิม
พี่หนูด้วย
เดี๋ยวให้หลวงปู่
ลงยันแล้ว
ลงยันหลวงปู่
ในลงยันเดี๋ยว
บุรีหลวงปู่ หลานขอ
อันนี้ปวดเอวนะปู่
อันนี้พี่วินัยคนที่ส่งเรามาเที่ยวนี้นะฮะ
ชาหมดไม่สบาย ตามหาหลวงปู่อยู่อยากจะให้หลวงปู่เหยียบให้
ที่มานี่มีความศรัทธาหลวงปู่เต็มร้อย ชาขาด้านซ้าย ชามาเป็น10 ปีหารักษาไปหลายที่แต่ไม่หายสักทีนะฮะ วันนี้ก็ได้ นี่ ได้ขอ หาโมดีของหลวงปู่แล้ว หลวงปู่จ้องเงิน200ที่ อาจารย์สาโรจน์ถวายแต่ไม่รับส่งอาจารย์สาโรจน์ส่งให้พี่หนู
ผมได้แล้วนี่แล้วผมได้ปลูกแล้วด้วยนะ
นะฮะเราดูท่านจะทำยังไงต่อไปกับเงิน200นี้ อยากมีโชคก็กดติดตามดูตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ